สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมมิสเตอร์บอยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนระบบการใช้งานฟังก์ชันของ MT4 และวิธีการเข้านะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยฮะ ก่อนอื่นนะครับผม เมื่อทุกคนโหลด MT4 มาแล้ว เมื่อได้หน้านี้ใช่ไหมครับ ให้กดไปการที่ตั้งค่าตรงนี้เนาะ อยู่ตรงนี้เห็นข้างบนนี้ไหมครับผม บัญชีผู้ใช้ใหม่ เรากดเข้าไปบัญชีผู้ใช้ใหม่ แล้วก็กดคำว่าลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่แล้ว กดเข้าไป คราวนี้พอขึ้นหน้าตาอย่างเงี้ย หลายคนบอก เอ๊ะ สงสัยแบบมันไปไหนนะโบรกที่เราจะเทรดอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ไหน ให้เราพิมพ์ไปเลยครับว่า Blue Sphere นะครับ Sphere โอเค คราวนี้มันจะมี 2 ตัวเลือกใช่ไหมครับว่ามี Demo กับ Live Real ตัวเนี้ยฮะ ให้เราเลือกที่2นะฮะ เพราะเรามีบัญชีที่เทรดจริงๆอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปเทรด demo นะฮะ หรือใครแบบอยากเทรด demo ก็กด demo นะฮะ ที่มีบัญชี demo แต่ผมจะใช้ real เนาะ คราวนี้หลักการใส่รหัส ผมคัดลอกมาวางไว้แล้ว ตัวเลขของผม เดี๋ยวนะฮะ สักครู่ เลขของผมอะไร 21001 21001 ก่อนจะได้รหัส MT4 ตัวนี้เราต้องมีหน้านี้นะครับผม หน้านี้ที่ทำมาเนาะ 21001 โอเค แล้วก็ 09200 9200 โอเค แล้วก็ตามด้วยรหัสเนาะ ให้ copy มา copy มาอย่างเงี้ย ง่ายดีนะครับผม copy ปุ๊บ มาวางเลย ปุ๊บ รอสักครู่นะครับผม โอเค เห็นไหมฮะ ในเมื่อเราเข้ามาปุ๊บ เราต้องเข้ามาการซื้อขายเลยเป็นอันดับแรกว่ามีเงินอยู่ไหม ว่าเงินหายไปไหนหรือเปล่า อันนี้ก็มีเงินอยู่นะครับ balance 28 เหรียญ ก็คือ balance ก็คือเงินทั้งหมดนะครับ กับ equity equity ก็คือค่าเงินรวมเนาะ รวมจากทั้งหมดที่แบบไม่ว่าจะเปิดออเดอร์หรือปิดออเดอร์ ก็คือเป็น equity หลักประกันก็คือเงินค้ำประกันนั่นเองครับผม ก่อนจะเปิดออเดอร์ทุกครั้งก็จะมีค่าหลักค้ำประกัน หลักประกันที่เหลือก็คือสามารถเปิดออเดอร์ที่เหลือได้จำนวนนี้ อันนี้ระดับเปอร์เซ็นต์ margin นะครับ เดี๋ยวอธิบายในคอร์สเรียนเนาะ นี้ครับผม เห็นไหมฮะ ชื่อก็ขึ้นมาบอกเลยว่าเป็น Mr. Boy เห็นไหมครับผม Mr. Boy ตรงนี้เนาะ เป็นชื่อของเราแล้ว คราวนี้ผมจะมาสอนหาคู่เงิน กรณีอย่างเงี้ย ผมอยากเทรดคู่เงินยูโร USD แต่ทำยังไงอ่ะ มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ มันไม่เห็นเลย เดี๋ยวน้องบอยจะบอกวิธีการทำนะครับ ให้กดไปมุมขวาด้านบนสุดครับ ตรงนี้ แล้วก็เรียก forex underscore bs live ตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปเลย เห็นไหมครับ มันจะมีคู่เงินมาเต็มไปหมดเลย น้องบอยอยากเทรดคู่เงินยูโร USD ใช่ไหมฮะ ก็กดบวกไปปุ๊บ เสริมมาอีกก็คือ อยากเทรดคู่เงินหนึ่งก็คือยูโรยูแคนาดากดไป กดปุ๊บเสร็จสิ้น เห็นไหมครับ คู่เงินมันก็ขึ้นมาหน้านี้แหละ น้องบอยก็กดเข้าไปได้เลย นี่ยูโร USD หลายคนสงสัยว่า เอ้า ทำไมหน้าของน้องบอยถึงแบบเป็นสีดำอะครับ ทำไมไม่เป็นสีขาวเนาะ ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผม ให้แตะไปที่ หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับผม กดมาการตั้งค่าตรงนี้เนาะด้านล่างนี่เนาะไม่ทันเดี๋ยวกดใหม่นะครับ กดมาที่หน้าจอสีดำๆว่างๆ แล้วก็กดการตั้งค่าปุ๊บ เห็นคำว่าสีไหมครับ ด้านล่างตรงนี้สีด้านล่างสุดเลยที่เขียนว่าสีนะฮะก็กดเข้าไปเลย โอเค จะมีพื้นหน้าสีอะไร เส้นสีตารางแท่งขาขึ้นก็คือแท่งเขียวนั่นแหละครับ ให้ปรับเป็นเขียวนะครับ ปรับไปเลยเป็นเขียว แท่งขาลงปรับเป็นแดงก็ปรับไปเลยนะครับ แท่งเขียวขึ้นก็ปรับขึ้นไปนะครับผม เทียนลง อย่างนี้ก็ปรับไปครับผม ปรับไปตามนี้เลยนะฮะตามที่ผมบอกเลย เส้นกราฟเส้นก็เป็นสีเขียว volume สีเขียวอ่อนอย่างนี้นะ arc line แต่ iPhone น่าจะปรับเป็นสีอย่างนี้ได้เนาะ อันนี้สีพื้นหน้าเนาะ เอาเป็นสีขาวดีที่สุดครับผม เนาะ อันนี้จะมีโหมดปรับให้ก็คือ ถ้าอยากจะได้อย่างนี้เลยก็คือปรับแบบ custom นะฮะตรงนี้ พอปรับเสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับผม ตรงนี้คือลักษณะแท่งเทียนนะครับ อันนี้คือแท่งเทียนแบบไม่มีไส้เนาะ เป็นอย่างนี้เนาะ ถ้ากดมาอีกทีมีแท่งเทียนแบบกราฟเป็นเส้นอย่างนี้ เห็นไหมครับผม ตัวนี้มันจะเป็นกราฟเส้นเนาะ แต่ผมถนัดแบบ candlestick ก็คือแท่งเทียน ผมก็ใช้แท่งเทียนดีกว่า คราวนี้หลายคนถามว่า แล้วเครื่องมือข้างล่างที่ผมเคยสอนนี่มันคืออะไร มันเอามาจากไหน มันเอามาอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนนะครับผม ก็กดตรง F ข้างบนใช่ไหมครับ เห็นตัว F ไหม ถ้า Android น่าจะคลิกหน้าจอหนึ่งครั้งถึงจะมีตัว F ตัวนี้ ตัว F ด้านบนสุดเนี่ยครับ สังเกตดูดีๆนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ โอเค มันจะมีเครื่องมือหน้าต่างอันนี้ออกมา อันนี้ผมลบไปก่อนนะ มันจะมีหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลย กดหน้าต่างหลักปุ๊บ ก็หาเครื่องมือที่เราจะใช้เลยครับ ผมจะใช้ MACD เนาะ MACD กดตรงนี้เลย กดเข้าไปปุ๊บ ค่า default นะครับ EMA 12 EMA 26 slow flat เท่าไหร่ตามนี้ผมใช้ค่า default เนาะ กดเสร็จสิ้นไปเลย ก็จะได้ MACD ขึ้นมาช่องด้านล่างนี้เนาะ volume นี่จะเอาออกหรือไม่เอาออกก็ได้นะฮะ แล้วแต่คนชอบเลย ถ้าอยากเอาออกก็กดการตั้งค่าปุ๊บ แล้วก็ติ๊กคำว่า volume ออก เห็นไหมฮะ volume ก็จะหายไป แต่สำหรับผมชอบมีการ volume นะ ได้ดูเวลาเนาะ แค่นี้ครับผม นี่คือหลักการง่ายๆ ในการเปลี่ยนสีแท่งเทียนในการหาคู่เงิน แล้วก็เติมเครื่องมือ EA ตัวนี้เนาะ คราวนี้อีกฟังก์ชันหนึ่งที่สอนวันนั้นที่ไม่เข้าใจกันก็คือหลักการใช้เส้น เห็นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี้ไหมครับผม ด้านขวาบนตรงนี้ ตรงนี้ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลบออกไปก่อน หลายคนสงสัยว่ามันจะปรับยังไง ไว้ยังไงตามทิศทาง ถ้าสมมุติว่าผมบอกให้ปรับเนาะ มันเป็นคอร์สเรียน เราแบบ มันจะให้ลากเส้นอย่างเงี้ย ถ้าเราขี้เกียจลากเราก็วางตรงไหนก็ได้ วางไปเลย วางไปก่อน วางไปสัก2เส้นปุ๊บ โอเค วางไว้อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าผมสั่งให้กดเส้น ปักเส้นมาที่ เอาเส้นแรกมาอยู่ที่ 1 1 118892เราก็กดตรงนี้เข้าไปเลย ตรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเนาะ ก็เขียน altitude ตรงนี้ไปอันช่องที่2เนาะ 118892 เห็นไหมครับผม ฟึบ เสร็จสิ้นปั๊บ เห็นไหมฮะ ไอ้เส้นแดงๆเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนเห็นไหมฮะ แล้วเส้นด้านล่างล่ะ ผมอยากปรับเป็นข้างล่าง ถ้าผมบอกมาเนาะว่าเป็น 117506แล้วก็กดเข้าไปเลย 117506 117506 แล้วก็กดโอเคไปครับ เสร็จสิ้น เห็นไหมครับผม ง่ายๆนิดเดียวครับ เดี๋ยวขอให้ทุกคนตั้งใจทำแล้วก็ตั้งใจศึกษาคลิปนี้บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ทำเป็นเองครับสำหรับคลิปวิดีโอแรกของวันนี้ ก็สอนเบื้องต้นแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆมาเนาะ ขอบคุณครับ